สวัสดีครับ ผมยิ่งครับ
สวัสดีค่ะ ลูกปัดค่ะ
วันนี้เราอยู่กับรายการ
Echo Review
อย่างหัวข้อครั้งนี้ก็คือเราจะพูดเรื่องสาธารณสุข
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นเราคัดมาประมาณสี่พรรคเนาะ
ใช่ค่ะ เราเลือกมา สี่ พรรค ได้แก่พรรคพลังประชารัฐ ซึ่งก็เป็นพรรครัฐบาลอยู่เนาะ
อืม
แล้วก็พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกล
เพื่อไทย
แล้วก็พรรคภูมิใจไทยค่ะ
อืม
ก่อนจะไปรีวิวนโยบายของแต่ละพรรคเนี่ย เรามาคุยกันถึงเรื่องสถานการณ์สาธารณสุขกันก่อนเนาะในประเทศไทยหลักๆเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็น
อืม
สอง ระบบนะคะ ก็คือหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือเรียกว่าของ สามสิบ บาทเนาะดูแลโดยสปสช.กับอีกระบบหนึ่งก็คือระบบประกันสังคม ซึ่งก็จะดูแลผู้ใช้แรงงานที่จ่ายเงินสมทบอยู่ในมาตรา สามเก้า สี่สิบ อะไรก็ว่ากันไปทีนี้ใช่ไหมคือซึ่งไอ้สองระบบเนี้ยมันก็มีทั้งปัญหาที่ต่างกันแล้วก็คล้ายกันไม่ว่าจะเป็นปัญหาหมอไม่พอยาบางชนิดไม่ครอบคลุมอยู่ในอยู่นอกบัญชียาหลักเราต้องจ่ายเพิ่มแล้วก็เรื่องปัญหาคนเยอะเกินอะไรเงี้ยเวลาคนไปโรงพยาบาลรัฐเนาะก็จะบ่นว่าโอ้แบบต้องเสียเวลาทั้งวันอะไรเงี้ยบางโรงพยาบาลก็ไม่มีหมออะไรแบบเนี้ยคือมันก็มีปัญหาที่เหมือนแล้วก็แตกต่างคล้ายๆกันไปทีนี้ก็เลยก็เลยจะมาดูว่าอ่าทีนี้แล้วแต่ละพรรคเนี่ยเขามีนโยบายเกี่ยวกับสาธารณสุขยังไงเขาจะพัฒนามันขึ้นมายังไงใช่เขามีวิธีคิดกับปัญหาที่เกิดขึ้นแบบไหนแล้วเขาจะแก้มันยังไงโดยออกมาผ่านทางหน้าตาของนโยบายสาธารณสุขของแต่ละพรรคค่ะ
อืม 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 อืมจะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไงได้บ้าง อืม เริ่มที่พรรคแรก
เริ่มที่พรรคแรกค่ะพี่ยิ่ง
พรรคแรกของเราจะเป็นพรรคอะไรครับ
พรรคนะคะพรรคพลังประชารัฐ
เขาบอกว่าจะให้เด็กอายุ ศูนย์ถึงหก ปีเนี่ยต้องเติบโตอย่างมีคุณภาพ และก็ได้รับการดูแลโภชนาการได้อย่างครบถ้วน
คือเขาก็ไม่ได้บอกว่าแบบไอ้การดูแลอย่างครบถ้วนเนี่ยมันมันดูแลยังไงอะไรเงี้ยคือเราเข้าใจว่าเออแบบจะเป็นเงินอุดหนุนหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นโครงการแบบแจกอาหารฟรีอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ลงรายละเอียดนะทีนี้ทางพรรคเนี่ยน่าจะย้ายไปอยู่ในนโยบายเศรษฐกิจมากกว่าพอไปดูในเรื่องของเศรษฐกิจของพลังประชารัฐเนี่ย
อ่า อืมอืม อืม
มันมีอันนึงที่มันจะคล้ายๆกับนโยบายดูแลเด็กเล็กก็คือเขาเรียกว่าแม่บุตรธิดาประชารัฐค่ะก็คือเขาบอกว่าจะให้แม่ที่ตั้งท้องตั้งแต่ สี่ถึงเก้า เดือนเนี่ยเขาจะให้เงินอุดหนุนเดือน หนึ่งหมื่น บาทซึ่งเยอะมากแล้วก็ถ้าคลอดออกมาแล้วเนี่ยก็จะได้ค่าเลี้ยงดูบุตรอีกเดือนละ
อืม
สามพัน ไปจนถึงลูกหกขวบซึ่งเข้าใจว่าอันนี้แบบมันน่าจะคล้ายๆกัน
อืม แต่ก็คือย้ายไปอยู่ในส่วนเศรษฐกิจแทน
คือถ้าเราย้อนไปดูนโยบายก่อนหน้านี้ของพรรคพลังประชารัฐสมัยเป็นรัฐบาลอ่ะอันนึงมันมีมารดาประชารัฐ
อืม อืม
แต่ว่าโครงการเนี่ยมันก็ถูกเลื่อนออกไปเพราะว่าติดสถานการณ์โควิดจนแบบโควิดเนี่ยมันมาอีกแบบหลายระลอกแล้วอ่ะก็โครงการมันก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นมาสักทีต้องบอกก่อนว่าโครงการมารดาประชารัฐเนี่ยคุณต้องไปไปพิสูจน์ความจนน่ะว่าฉัน
อืม อืม อ๋อต้องจนก่อนใช่ไหม
เออคือคือแหมผู้หญิงก็น่าเกลียดเนาะคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ให้ทั่วหน้าเขาจะให้เฉพาะประชาชนกลุ่มเปราะบางคือประชาชนกลุ่มเปราะบางที่เขาบอกเนี่ยมีอะไรบ้างหนึ่งคุณต้องไม่มีบ้านของตัวเองสองมีรายได้ไม่เกินปีละ หนึ่งแสน บาทไม่มีรถยนต์ไม่มีบัตรเครดิตประเด็นคือรายได้เราอ่ะมันเหนือเส้นความยากจนขึ้นมาแล้วเราก็แบบ
เออ
แต่เราก็ไม่ได้เป็นคนที่มั่งมีถึงขนาดว่าแบบ
เหมือนถ้าว่ายน้ำอ่ะยังยังแบบว่าลอยคออยู่อ่ะ <laughs> ยังไม่ได้มีเรือไม่ได้มีอะไรอ่ะ
แบบ ลอยคออยู่อะอะไรเงี้ย เออแต่พอรัฐมองรัฐก็จะมองว่าแบบ อุ๊ยคุณ
เอ้ยได้ว่ายได้นี่
หัวพ้นน้ำแล้วนี่ไม่ต้องช่วยเหลือหรอก
เออหายใจได้อ่า
ไปช่วยคนที่มันจมน้ำอยู่คือเออ
อะไรอย่างนั้น
มันก็ดีอะ แต่แบบถ้ามันเป็นถ้วนหน้าได้ก็จะดีกว่านี้เนาะอะไรแบบนี้
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
คือมันเป็นมันเป็นแนวคิดของพรรคเขาด้วยแหละว่าอยากจะให้แบบตรงจุดที่สุดก็คือแบบ
อืมตรงจุดที่สวยคุ้มค่าที่สุด ไม่ได้ถ้วนหน้า
เออ โอเคมาที่นโยบายต่อไปครับ
ก็คือสวัสดิการคุ้มครองแรงงานทั้งในและนอกระบบ
นอกระบบอืมคือในระบบเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วใช่ไหม
อะไรเงี้ย เออในระบบก็มี คืออย่างพวกเราอย่างเงี้ย เราเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท
อืม
เราก็จะมีแบบประกันสังคมที่คุ้มครองอยู่ แล้วก็อย่างถ้าเป็นคนไทยที่ไม่อยู่ในประกันสังคมก็จะมี สามสิบ บาท รักษาถ้วนหน้า พอเขาบอกว่าเป็นนอกระบบเนี่ย นอกระบบประกันสังคมหรือเปล่า แต่ว่าเพราะว่าถ้านอกระบบประกันสังคมเนี่ย
ใช่
มันก็จะไปทับซ้อนกับคนที่มีสิทธิ์ สามสิบ บาทอยู่แล้ว หรือเป็นนอกระบบที่เป็นแรงงานต่างด้าวเออ
อืม
อันเนี้ยครอบคลุมหรือเปล่า เพราะว่าคือถ้าเขาครอบคลุมไปถึงแรงงานต่างด้าวที่มาทำงานใช้แรงงานในไทยเสียภาษีแฝงให้ อันเนี้ยถือว่าแบบก้าวหน้ามากเลยนะ
อืม
ก้าวหน้าเกินชื่อพรรคอีกอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ย
อ่า แต่นี้ก็แปลว่าเป็นการสื่อสารเนาะคือคือเราไม่สามารถหาข้อมูลได้ใช่ไหมเราไม่รู้ว่าไอ้นอกระบบที่เขาว่าเนี่ยมันคืออะไร
<chuckles> แซะ ใช่ อืม อืม นโยบายสุดท้ายของพลังประชารัฐก็คืออะไรคะพี่ยิ่ง
เป็นเรื่องบ้านพักและก็สวัสดิการการรักษาพยาบาล
ซึ่งอันนี้แบบ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เออ อันเนี้ยที่แบบเราแบบอะไร
บ้านพัก
อะไรวะ บ้านพัก บ้านพักเหรอ อาจจะเป็นแบบบ้านพักแบบผู้ป่วยเปราะบาง หรือผู้ป่วยที่ต้องได้รับการดูแลตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
แล้วก็อยู่โรงพยาบาลไม่ไหว เป็นศูนย์ส่งต่อหรือเปล่า อะไรเงี้ย เราก็แบบ มันก็ยังงงๆอยู่ ก็ประมาณนี้ค่ะของพลังประชารัฐ
โอเคมาที่พรรคต่อไปครับพรรคเพื่อไทย
ใช่ค่ะ พรรคเพื่อไทยกับสี่
อืม
นโยบายเด่นสาธารณสุขนโยบายแรกคืออะไรคะพี่ยิ่ง
บัตรประชาชนใบเดียวเข้ารักษาได้ทุกโรงพยาบาลทั่วไทย
อันเนี้ยเข้าใจว่าเขาอะคิดขึ้นมา เพราะว่าพยายามอยากจะยกระดับ สามสิบ บาทเนาะ ซึ่ง สามสิบ บาทตอนนี้มันมีข้อจำกัดอยู่ที่ว่า คือคุณต้องไปรักษาตามโรงพยาบาลที่คุณถูกฟิกไว้เท่านั้น คือตอนเข้าใจว่าตอนคิดตอนทักษิณคิด
อืม
สามสิบ บาทเนี่ย เขาจะคิดบนฐานที่ว่าโรงพยาบาลนี้มีประชากรเท่าไหร่ คุณก็เอางบไปเท่านั้น แล้วก็ตอน ตอนทำโมเดลเงี้ยมันก็ง่ายในการจัดสรรงบละ แต่ว่าในชีวิตจริงอะคือคนมันเคลื่อนย้ายตลอดเวลา
อืม
คืออย่างเราเราอย่างเงี้ยเออ
<coughs> อืม
เราก็เป็นคนต่างจังหวัดเนาะที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ แต่ว่าสี่สามสิบ บาทเราอะอยู่ที่บ้านเกิดที่ต่างจังหวัดตลอดเวลา
คือมันยังมีช่องโหว่อยู่อ่าเข้าใจว่าอันนี้น่าจะมาแก้ปัญหาตรงนี้เนาะ
ใช่อะไรเงี้ย ใช่ แต่ว่าทีเนี้ยสาธารณสุขจะเคลียร์งบกันยังไงอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเป็นสิ่งที่เพื่อไทยต้อง
อืมอืม
work ต่อ แต่ถามว่าดีไหม คือแบบดี ดีมาก เราก็อยากใช้บริการมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นโยบายต่อไปครับ
ฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกฟรีในเด็กหญิงอายุตั้งแต่ เก้า ถึง สิบเอ็ด ปีค่ะ แล้วก็ในผู้หญิงที่ยังไม่เคยติดเชื้อ เอช พี วี มาก่อน ยังไม่มีระบบไหนที่บรรจุเอาเรื่องการฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูกเนี่ยค่ะ เอาไว้เป็นสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมหรือว่าเป็น สามสิบ บาทเนี่ย เรายังต้องเสียตังค์เพื่อจะไปฉีดอยู่ แล้วก็คือเข็มนึงมันก็หลักพันน่ะ
อืม
ก็มีราคาเนาะ แล้วแบบคือถ้าคุณจะป้องกันตัวเองให้พ้นจากโรคเนี่ยก็ต้องแบบ คือก็ต้องเสียเงินอาจจะหลักหมื่นถ้าคุณต้องแบบฉีดบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม สรุปก็คือเหมือนจะเอาวัคซีนของเนี้ยกลายเป็นวัคซีนของชาติเนาะ
ก็เราดูค่ะว่าจะได้ฉีดวัคซีนฟรีกันไหม มาที่นโยบายที่สาม
ที่สามนะ ส่งเสริมให้มีสถานชีวภิบาล ดูแลผู้ป่วยติดเตียงโดยงบประมาณของสปสช คนที่อายุประมาณเราเนี่ยพ่อแม่หรือว่าปู่ย่าเนี่ยก็จะเริ่มแบบว่าเริ่มป่วยไข้ละ
อืม อืม
เริ่มเป็นคนเฒ่าคนแก่เริ่มขยับตัวไม่ได้
ใช่
เริ่มเป็นผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งตรงนี้มันเป็นภาระของคนทำงานมากๆภาระทางการเงินอะไรเงี้ยที่เราจะต้องแบบจัดการเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่อย่าง แล้วประเทศไทยเราจำนวนผู้สูงอายุมันเยอะมากเลยเนาะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย <clears throat> ก็เลยก็เข้าใจว่าแบบ เออ เพื่อไทยก็เลยแบบคิดวิธีแก้ปัญหาตรงนี้ขึ้นมาก็คือมีสถานชีวบาลดูแลผู้ป่วยติดเตียงโดยไปเอาเป็นล้วงกระเป๋าข้างนึงของสปสช.ออกมาอะไร
อืม แต่ดีเทลเราก็ยังไม่รู้เนาะว่าจะจัดยังไง
เออแต่แต่ดีเทลก็ไม่รู้ว่าจะจัดยังไงเช่นจะเป็นสถานชีวบาลแบบอยู่ประจำไปกลับหรือว่าเป็นแบบไหน
อืม อืม
แล้วมีจำนวนเท่าไหร่ในประเทศ เช่นหนึ่งอำเภอมีหนึ่งชุ
อืม
มีหนึ่งที่ไหมอะไรเงี้ย เราก็ยังมองไม่เห็นภาพเนาะ
หรือ หรือมีพยาบาลส่งไปตามบ้านอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาไง
อะไรเงี้ย หรือหรือว่าจะใช้อสมในการดูแลของเพื่อไทยนี่ก็คือเราอยากจะเห็นรายละเอียดหน้าตามากขึ้นกว่านี้นิดนึง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ ทีนี้มาถึงเรื่องสุดท้ายก็คือทำให้กรุงเทพเนี่ยมีโรงพยาบาลประจำเขตครบทั้ง ห้าสิบ เขต
คือมันมาค้นพบตอนที่โควิดเนี่ยแหละมันกลายว่า
อืม
เอ่อ ผู้ป่วยโควิดเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างทันท่วงทีเมื่อเทียบกับต่างจังหวัด
ทำไมอะพี่ ทั้ง ทั้งที่มันก็ดูมี facility เยอะกว่า
อืม เอาเข้าจริงแล้วแต่ละเขตเนี่ยมันไม่ได้มีโรงพยาบาลทุกเขต
อืม
ใช่ไหมฮะ พูดถึงโรงพยาบาลรัฐนะ ไม่ได้พูดถึงโรงพยาบาลเอกชนที่มีอยู่เต็มที่ซึ่ง
อืมอืม อืม
โรงพยาบาลเอกชนมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถใช้ได้เนาะเออ
ใช่ใช่ใช่อืม
ไม่ได้เข้าถึงได้ด้วย เอ่อ ค่าใช้จ่ายที่มันแพงใช่ไหมครับ
อืม
แต่เมื่อเทียบกับระบบ
เออ
เอ่อ อสมของต่างจังหวัดแล้วเนี่ยมันเข้าถึงชุมชนได้อย่างโดยตรงอะไรเงี้ยครับ
อืม
ดังนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่า เออ กรุงเทพเนี่ยควรจะมีการปฏิรูปครั้งใหญ่ของ
อืม
อ่า การสาธารณสุขในกรุงเทพเนาะ
สู้ๆค่ะเพื่อไทย ขอให้ทำได้ครบทุกนโยบาย
ขอให้เป็นรัฐบาลครับ ถ้าถ้าได้เป็น
ขอให้ได้เป็นรัฐบาลแล้วก็ทำไอ้พวกนี้ได้นะคะ
ฮะ
รอใช้บัตรประชาชนใบเดียวแล้วเดินเฉิดฉายเข้าไปได้ทุกโรงพยาบาลอยู่ค่ะ
อืม อืม พรรคต่อไป
พรรคก้าวไกลค่ะ
อืม อันแรกเลย
อ่ะ อันแรกเลยก็คือ
เงินเด็กเล็กตั้งแต่แรกเกิด
แรกเกิดถึง หก ปีให้เดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยให้อีกเดือนละ สามพัน บาท แล้วเขาบอกว่าเงินจำนวนนี้ก็คือให้ทั่วหน้าทุกคนได้หมดเนาะไม่ต้องไปพิสูจน์ว่าฉันลำบากที่สุด
ทุกคนได้หมด
เออ มันก็เป็น core idea ของรัฐสวัสดิการเลยอะ เราอาจจะต้องบอกก่อนว่าแบบประเทศไทยอะมีเงินอุดหนุนให้กับเด็กเล็กแล้วก็ผู้สูงอายุอยู่แล้ว แต่ว่า มันเป็นหลักร้อยค่ะ มันไม่เป็นหลักพัน
อืม
เขาขยับเพดานเงินเด็กเล็กมาเป็น พันสองร้อย แล้วก็เงินผู้สูงอายุเป็น สามพัน เนี่ย เข้าใจว่ามันเป็นนโยบายที่แบบช่วยคนที่แบบเรียกตัวเองว่าเป็น sandwich generation เลยเนาะ ไอ้ สามพัน เนี่ย บางคนมันอาจจะเท่ากับเงินทุกเดือนที่เขาส่งให้คุณพ่อคุณแม่ทางบ้านเลยก็ได้
อืม
พอ พอมันมี สามพัน บาทมาช่วยเนี่ย มันเท่ากับว่าแบบมันตัดภาระหนักอึ้งบางส่วนไปเลยเหมือนกันเนาะ ก็เลยคิดว่าคนทำงานที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยน่าจะชอบน่าจะได้ประโยชน์น่าจะชอบ
น่าจะได้ประโยชน์ น่าจะได้ประโยชน์อืมอืม
ต่อมานโยบายที่สองคืออะไรคะพี่ยิ่ง
กองทุนดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง
อืม
อันนี้มันคล้ายๆของเพื่อไทยไหม
ใช่ คล้ายๆของเพื่อไทยเลย แต่ว่าของก้าวไกลเนี่ย
อืม
เขาจะบอกไปเลยว่าเขาจะมีกองทุนตั้งขึ้นมาเป็นกองกลางที่เป็นกองทุนเลยสำหรับ
อันนี้เป็นกองทุนเนาะ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นแบบว่าคนมาทำอะไรแต่ว่าเป็นกองทุนเลยอ่าให้เงิน
เป็นเป็นกองทุนเลยแล้วก็เขาอืม แล้วก็เฉลี่ยต่อหัวไปเลยเนี่ย เพราะว่าถ้าบ้านไหนมีผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย ก็เอาไปเลย เก้าพัน ต่อเดือนว่าถ้าอ้างอิงจากคนใกล้ตัวเราอะ
อืม
มันก็ช่วยได้เยอะเลยเนาะ เก้าพัน เนี่ยอย่างน้อยมันก็แบบอ่ะค่าค่า
อืม เอามันก็หายใจได้อะใช่ไหม
หายใจได้ ค่าสำลี ค่าแพมเพิร์สค่าพาไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
พอมานโยบายที่สามเนี่ยมันก็เลยสอดรับกันก็คือว่านอกจากไอ้จะมีเขาเรียกว่าอะไรมีเงินให้ต่อบ้านแล้วเขาก็ยังมีศูนย์ดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองในชุมชนอย่างน้อยอำเภอละหนึ่งแห่ง
อืม มีเงินให้อืม
แล้วก็มีธนาคารอุปกรณ์ดูแลผู้ป่วยที่บ้าน เราเองอะมีประสบการณ์คือคุณตาเป็นผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็คือต้องซื้อทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเตียงถังออกซิเจนเครื่องฟอกอากาศสายยางคือแบบพอคุณตาเสียคือก็เซตเนี่ยก็คือเอาบริจาคให้อนามัยได้แบบเป็นเซตเลยคือแบบเราแล้วราคามันสูงมากเลยนะพอมันมีธนาคารนะมันก็ดีไงคะอย่างน้อยแบบไปยืมมาใช้แล้วก็มันก็จะได้แบบกระจายให้ทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
อืมค่ะต่อมา
อันนี้เป็นนโยบายที่แหวกกว่าคนอื่น
ใช่นโยบายสุดท้ายเป็นนโยบายที่แหวกแล้วก็เชื่อว่าถ้าออกมาเนี่ยมีแรงเสียดทานสูงมากเลยค่ะก็คือนโยบายอะไรคะพี่ยิ่ง
อืม นโยบายสิทธิการุณยฆาต
สำหรับคนที่ป่วยจากโรคทางกายที่รักษาไม่ได้โดยปกติเนี่ยสิทธิการุณยฆาตในประเทศไทยเนี่ยยังไม่ถูกกฎหมายนะคะยังไม่ได้รับการยอมรับการการุณยฆาตในประเทศไทยเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะของที่หมอจะเป็นคนคุยกับญาติเองว่าถ้าถึงช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยที่มันแบบคาบเส้นมากๆเนี่ยจะปล่อยให้เราเสียชีวิตหรือว่าปั๊มหัวใจขึ้นมาหรือดำเนินการรักษาต่อหรือจะสอดท่ออะไรไหมคือถ้ามองแบบหัวก้าวหน้าหน่อยเนาะอันเนี้ยมันไม่ได้ให้สิทธิ์คนป่วยเลยว่าฉัน
ผู้ป่วย อืมอืม อืม อ่า อ่า อยากอยู่หรืออยากไปอ่า
อยากอยากอยู่หรืออยากตายอะไรเงี้ยเออมันมันให้สิทธิ์คนคนที่จะอยู่ใกล้ชิดมากกว่าอะไรเงี้ย
อืม คนใกล้ชิด ในการตัดสินใจแทน คนมักจะกลัวกันว่าเดี๋ยวคนจะแห่กันไปฆ่าตัวตายนั่นนี่อะไรเงี้ย
เฮ้ยคือมือฆ่าตัวตายไม่ใช่ค่ะอันเนี้ยเขาเขียนไว้เลยว่ามันสำหรับกับแบบโรคที่รักษาไม่ได้เท่านั้นเช่นอัมพาตถาวรอะไรอย่างเงี้ยเออคือเราก็ไม่ได้เคยไปถามใจของคนที่ต้องอยู่บนรถเข็นตลอดชีวิตน้องว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ก็เชียร์ค่ะถ้าได้เป็นรัฐบาลก็
มันไม่ใช่ อืม หวังว่าจะได้เป็นรัฐบาลครับ จะได้มาทำนโยบายเหล่านี้นะฮะอืม
ทำนโยบายอะไรเหล่านี้นะคะ
อ่ะ มาพรรคสุดท้ายครับ
พรรคอะไรคะ
พรรคภูมิใจไทยครับ
พรรคภูมิใจไทยค่ะ
เป็นเจ้ากระทรวงอยู่พอดี แสดงว่าจริงๆเขาน่าจะรู้ปัญหา
แสดงมา น่าจะรู้ว่า
<laughs> ที่ผ่านมา
ซุ่ม ทำไมซุ้มเสียงเธอดูมีพิรุธอย่างนี้นะโกโก้
<laughs> เออ แล้วรู้ปัญหาแสดงว่านโยบายของเขาเนี่ยมันจะต้องออกมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้แน่ๆ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนโยบายแรกที่เขาเสนอมาก็คือมีกองทุนประกันชีวิตสำหรับคนอายุหกสิบปีขึ้นไปและมีกรมธรรม์ชีวิตทันทีโดยไม่ต้องสมัครไม่ต้องจ่ายค่าเบี้ยประกัน
อืม อันนี้หมายถึงว่า หกสิบ ปีขึ้นไปก็คือจะมีประกันชีวิตโดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย อย่างนั้นป่ะ
คือตอนแรกเราสงสัยกันว่าเอ๊ะหกสิบหก หกสิบแล้วจะมีประกันชีวิตไปทำไมอะไรก็เลยไปอ่านอ๋อพอถ้าผู้สูงอายุที่รัฐทำประกันให้เนี่ยตายปุ๊บเอาไปเลยคนละแสนแล้วก็ถ้ายังมีชีวิตอยู่เนี่ยสามารถกู้กรมธรรม์เอาเงินออกมาได้
อืม
สูงสุด สองหมื่น บาทเพื่อเอามาทำกินเขาบอกว่าจะทำให้ผู้สูงอายุมีค่าอันนี้ที่เราตังหงิดมากเออโอเคค่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้ นโยบายที่สองกับสามของเขาเนี่ยก็คือตั้งศูนย์ฟอกไตฟรีทุกอำเภอกับตั้งศูนย์ฉายรังสีรักษาโรคมะเร็งฟรีทุกจังหวัดคือตอนแรกเราฟังเนี่ยเราก็ว้าวเนาะแต่พอเราไปดูจริงๆเอาเฮ้ยไอ้สองเรื่องนี้มันฟรีอยู่แล้วนะ
อืม อืม อ้าวเหรออ้าว
<laughs> ใช่พี่คือคนไทยทุกคนเนี่ยถ้าอยู่ในประกันสังคมกับสามสิบบาทเนี่ยมันครอบคลุมการรักษาโรคมะเร็งแล้วก็การฟอกไตอยู่แล้วใช่อะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบมันน่าจะเป็นแค่ขยายเพิ่มมากกว่าเพราะว่าคืออย่างทั่วประเทศตอนนี้มันมีแค่สี่สิบเอ็ดแห่งคุณอนุทินก็คงอาจจะคิดว่าเออแบบอยู่ไกลๆก็แบบ
อ้าวเหรอ อืม อืมใช่ไหม อ่า เดินทางลำบากนั่นนี่ป่วยอยู่แล้วอะไรใช่ไหมอืม
เดินทางลำบากก็ไปอะไรอย่างเงี้ยพอดีสุดท้ายค่ะนโยบายสุดท้ายของพรรคภูมิใจไทยก็คือเพิ่มค่าตอบแทนอสมอสสเดือนละ สองพัน บาทเจ็บป่วยมีประกันดูแลประกันอีกแล้วแค่เป็นอะไรกับบริษัทประกันหรือเปล่าวะ
ก็อาจจะเป็นหลักประกันหรือเปล่าอันนี้
คือแบบ <laughs> จริงๆแต่ก่อนอสมไม่มีค่าตอบแทนแล้วเขาสู้กันมาเรื่อยๆ
อืมเพราะเป็นอาสาเนาะ
เพราะเป็นอาสาเป็นอาสาเนี่ยคือแบบฉันอาสามาแล้วแต่ว่าคือคุณทำงานอาสามันเสี่ยงต่อโรคแล้วคุณเข้าไปดูแลคนที่ป่วยเนี่ยบางทีมันก็อาจจะติดโรคได้เสหนูเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าอ่ะถ้างั้นมีประกันดูแลให้ไปเลยละกันแล้วก็เพิ่มค่าตอบแทนเนี่ยจากเดิมได้แค่
อืมอืม อืม
หนึ่งพัน บาทเนี่ยเพิ่มไปเลยเอาไปเลย สองพัน อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับคนทำงานเนาะแต่ว่าซึ่งจริงๆอันเนี้ยมันไม่ใช่นโยบายใหม่
อืม อืม
เพราะว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย <laughs> รัฐเพิ่งออกมาแถลงว่าไอ้นโยบายเนี้ยเขาทำอยู่แล้วก็จะมีผลบังคับใช้ในช่วงตุลาคมปีนี้ค่ะซึ่งเราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นการแบบสานต่อนโยบายหรือเปล่าอะไรเป็นไงกันบ้างคะฟังนโยบายมากันสี่พรรคแล้วเนี่ยได้เห็นอะไรกันบ้าง
อืม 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 เรารู้สึกว่าทุกคนเห็นปัญหาเนาะมีข้อบกพร่องมีอะไรที่ต้องอุดช่องโหว่กันอะไรเงี้ยแต่เพียงแต่ว่าในสี่พรรคเนี่ยก็มองวิธีการแก้ปัญหาต่างกัน
ใช่ค่ะ ใช่คนละแบบเพื่อความสนุกให้พี่ยิ่งเลือกว่าพี่ยิ่ง
อัน ชอบอันไหนเหรอ
ชอบนโยบายไหนมากที่สุดของพรรคไหนก็ได้อะสามอันดับ
เราชอบเรื่องสามสิบบาทอยู่แล้วอืมเพราะ
ก็คือยังไง
ก็คือถ้ามันสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วเกิดเรื่องเกิดราวเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรเงี้ยเข้าโรงพยาบาลที่ไหนก็ได้ไม่ต้องกังวลว่าค่าใช้จ่ายจะเยอะ
อืม อืม เออแบบเวลาเราเจ็บป่วยลูกเราเจ็บป่วยแล้วก็แบบการมีประกันแล้วแบบมันเข้าได้ทุกโรงพยาบาลโดยไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังอ่ะเรามั่นใจในมาตรฐานอันเนี้ยมันมันก็ดีเลยเรื่องนี้
อืม แล้วใบสองชอบสิทธิ์การุณยฆาต
อืม
อืมของพรรคก้าวไกลเนาะ
พี่เป็นหัวก้าวหน้านี่
เออ <laughs> เพราะรู้สึกว่าถ้าเขาเลือกวาระสุดท้ายของชีวิตตัวเองได้เนี่ยผมว่ามันจะเป็นประโยชน์มากอันที่สาม
<laughs> อืมอืม อันที่สามสุดท้ายค่ะ
อันที่สามสุดท้ายเนี่ยชอบเรื่องเอ่อผู้ป่วยติดเตียงถ้าทุกพรรคหรือว่าพรรคไหนได้แล้วแล้วนโยบายนี้มันเกิดเนี่ยเราก็เชียร์หมด
อืม เราอะผ่านประสบการณ์ที่ครอบครัวเรามีผู้ป่วยติดเตียงมาก่อนแล้วแบบเราเข้าใจความหนัก
อืม อืม
ความหนักของเรื่องนี้เลยว่าโอ้มันมันมันไม่ได้แค่คนเดียวอะแต่ว่าคนล้มคนนึงเนี่ยมันมันต้องประคองกันทั้งบ้านอะอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออถ้าแบบไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตามค่ะแค่แบบคุณมองเห็นว่ามันปัญหาผู้ป่วยติดเตียงมันเป็นปัญหาใหญ่
อืม
เนาะ แล้วมันก็เป็นปัญหาที่มันกระทบกับทุกคนอะไรเงี้ย เราก็แบบ เราก็โอเคกับ
อืม
นโยบายเนี้ย
โอเค ก็ฟังกันไปหมดแล้ว เรารู้สึกว่าทุกพรรคมีนโยบายที่เป็นประโยชน์หมดนะก็เหลือแต่ว่าจะเลือกกันยังไงใช่ไหมครับ
อืมใช่ค่ะ
มันแล้วแต่นะครับว่านโยบายของใครจะเป็นที่ถูกใจของประชาชนเนาะเออเพราะว่าจริงๆมันก็คล้ายๆกันแหละแต่เพียงแต่ว่ามันต่างกันที่แนวทางแล้ววิธีการเนาะ
อืมใช่ค่ะและ อืม
ถ้าใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับ
ถ้าอยากให้นโยบายที่คุณเลือกเป็นจริงก็อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะคะ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก ค่ะ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ เลือกบัตรสองใบ เลือกคนที่ใช่ เลือกพรรคที่ชอบ อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย